25 มกราคม 2565 กาชาดจังหวัดน่าน พร้อมด้วยกรรมการ สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ออกปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดน่าน ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงเรียนบ้านหลวง ตำบลปากคา อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่าน ปักหมุดเมืองน่าน ข่าวสั้นเมืองน่าน สนับสนุนข่าวโดย คูโบต้าน่าน 054-774-494 สาขาปัว 054-791-118 สาขาเวียงสา 054-718-642 และสาขานาน้อย 054-789-627 สุดยอดรถแทรกเตอร์ต้องแทรกเตอร์คูโบต้า วันที่ 25 มกราคม 2565 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา นางสุดารัตน์แววบัณฑิต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน มอบหมายให้นางสุภาสินีงามธุระ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน นางวสิทธีทวีสิงห์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน พร้อมด้วยกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ออกปฏิบัติงาน ร่วมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน จังหวัดน่าน ในปีงบประมาณ 2565 ณ โรงเรียนบ้านหลวง ตำบลปากคา อำเภอบ้านหลวง โดยมีนายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานเปิดโครงการและนำหน่วยงานราชการระดับจังหวัดอำเภอ ให้บริการประชาชนในพื้นที่เชิงรุก ในการนี้เหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ได้นำถุงยังชีพมอบให้ผู้ยากไร้จำนวน 50 ชุด และให้บริการแว่นตาสำหรับผู้สูงอายุจำนวน 239 อัน และภาคบ่ายวันเดียวกัน เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา คณะเหล่ากาชาดจังหวัดน่านร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัด เจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ายสุริยพงษ์และเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดน่าน ออกเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วย ผู้พิการ ในพื้นที่ตำบลป่าคา อำเภอบ้านหลวง พร้อมมอบถุงยังชีพและสิ่งของใช้ที่จำเป็นจำนวน 3 ชุด ชารีชัยชนะถ่ายภาพ เอกเอเชีย สิริไพศาลแสงประจักษ์ ปักหมุดเมืองน่าน รายงาน